ศูนย์การเรียนรู้ทางการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็ง โรงพยาบาลสกลนคร จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ ในการดูแลและส่งต่อผู้ป่วยโรคมะเร็งอย่างครบวงจร โดยมีวิสัยทัศน์และพันธกิจดังนี้ วิสัยทัศน์เพื่อเป็นศูนย์กลางแห่งความเป็นเลิศทางการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็ง ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ป่วยมะเร็ง ตามมาตรฐานสากล พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาและเผยแพร่ความรู้ด้านการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็งที่ทันสมัยและสอดคล้องกับมาตรฐานสากล สอง สร้างเครือข่ายการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างบุคลากรทางการพยาบาล ทั้งภายในและภายนอกองค์กร สาม พัฒนานวัตกรรมการพยาบาลที่ตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยมะเร็งในบริบทของสังคมไทย สี่ เป็นแหล่งฝึกอบรมและพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการพยาบาล ด้านการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อพัฒนาองค์ความรู้และแนวปฏิบัติทางการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็ง เพื่อสร้าง รวบรวม และเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็ง ที่ครอบคลุมตามมาตรฐานสากล ยกระดับคุณภาพการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็ง เพื่อพัฒนาคุณภาพการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ตามมาตรฐานวิชาชีพ ส่งเสริมความปลอดภัยและความพึงพอใจของผู้ป่วย และเพิ่มผลลัพธ์ทางสุขภาพที่ดี เป็นศูนย์กลางเครือข่ายการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แนวทางปฏิบัติที่ดี ระหว่างบุคลากรทางการพยาบาล และทีมสหวิชาชีพ ทั้งในและนอกเครือข่าย ศูนย์การเรียนรู้ทางการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็ง ได้จัดกิจกรรมสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง เพื่อเพิ่มการเข้าถึงการรักษา จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ของบุคลากรทางการพยาบาล ทั้งในและนอกเครือข่าย อีกทั้งยังสร้างสื่อการเรียนรู้ที่เข้าใจง่าย เพื่อให้บุคลากร ผู้ป่วย และผู้สนใจทั่วไป สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ จะเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนสำคัญที่ช่วยส่งต่อความรู้และพลังใจให้กับบุคลากร และผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อไป ขอบคุณค่ะ